วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจ ได้เดินทางมาคลี่คลายคดีของน้องต่อ ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากสอบปากคำแม่เด็ก และพบการกระทำผิดทางอาญาบางส่วน ซึ่งนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหา หากพบการกระทำผิดทางอาญาส่วนไหน จะดำเนินคดีในส่วนนั้น ส่วนเด็กตอนนี้ยังไม่พบค่ะ โดยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์กล่าวว่า จากการสอบปากคำของแม่เด็ก แม่เด็กได้ออกมายอมรับแล้วค่ะว่าโกหก ชายเสื้อเหลืองไม่มีอยู่จริง เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าแม่ให้การเท็จ และเห็นได้ว่าสิ่งที่พูดไปบางอย่างนั้นเป็นเรื่องโกหก ในวันนี้จะต้องให้พูดความจริงออกมาให้ได้ เพราะคนเป็นแม่ต้องทราบว่าลูกหายไปไหน ชุดสืบสวนกำลังไล่ถามในทุกประเด็น น้ำหนักทางคดีอยู่ที่แม่เด็กทั้งหมด แม่เด็กจะต้องทราบว่าเด็กหายไปไหน ตัวแม่เด็กนั้นเองที่จะรู้ ตอนนี้จะให้น้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่แม่เด็กคนเดียว และวันนี้จะมีการดำเนินคดีอาญากับบุคคลรอบข้างสองคน แต่ไม่ใช่ตัวแม่ เพราะวันนี้ตัวแม่ยังคายความจริงออกมาไม่หมด การทำงานของเราใช้วิธีการสอบสวนตามปกติ และตอนนี้ยังไม่มีการออกหมายจับใคร เป็นเพียงแค่การแจ้งข้อกล่าวหาเท่านั้น แต่ในเรื่องที่ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่นั้น แม่เด็กยังไม่ได้บอก ส่วนเรื่องการอำพรางยังไม่ฟันธง หากไม่มีคนใส่เสื้อเหลืองแสดงว่าเด็กยังไม่ได้ถูกลักพาตัวไปค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ขอฝากบอกไปยังคนที่นำเด็กไป ให้รีบนำเด็กมาคืน เพราะยิ่งนานจะยิ่งมีความผิดเพิ่ม และหากทำให้เด็กเสียชีวิตก็ต้องรับโทษหนัก พ่อแม่เด็ก